นี่เด้อค่ะก็จะเป็นขนมปังเนาะเดี๋ยวข่อยจะเอามาตัดนะคะ ตัดแล้วก็ไปผึ่งให้เขามันหมาดนิดนึงให้เขาคายความชื้นออกอะค่ะ จะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะในการตัดขนมปังให้มันสวยคือเฮาก็เอาไปผึ่งให้เขาแบบแห้งเลยนะแล้วก็มาเลื่อยเอาค่ะ มันก็จะตรงมากเลย อันนี้นะคะจะเป็นขนมปังที่ยังไม่ได้ตัดนะคะแต่ว่าผึ่งเรียบร้อยแล้วนะ เขาก็แห้งแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังที่ตัดแล้วเอาไปผึ่งนะคะ ขอบตรงเนี้ยค่ะถ้าใครบ่ชอบก็บ่ต้องเอาเด้อตัดทิ้งไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาใช้เลื่อยนะคะตัดขนมปังตัวนี้นะ กดแน่นๆนะคะแล้วก็เลื่อยลงไปเลย ส่วนผสมของเนยน้ำตาลนะคะเนยเกลือน้ำตาล เกลือนิดนึง ถ้าใช้เนยเค็มนะคะบ่ต้องใส่เกลือเพิ่มนะ หรือว่าถ้าใส่เพิ่มก็ใส่นิดหน่อยค่ะบ่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็เอาไปปาดทากับขนมปังนะ ทาเนยเสร็จแล้วเนาะ ถ้าใครชอบให้มีเม็ดน้ำตาลอยู่บนในขนมปังนะก็โรยน้ำตาลเพิ่มจ้า อันนี้นะคะจะเป็นหน้าตาของขนมปังกรอบเนยน้ำตาลเนาะ ถ้าใช้น้ำตาลสีเข้มนะคะ หรือว่าน้ำตาลบ่ได้ฟอกสีอะค่ะ เขาก็จะสีสวยกว่านี้นะ อันนี้ใช้น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายขาว สีเขาก็เลยเห็นบ่ค่อยชัด กรอบมากค่ะ ขนมปังพวกเนี้ยเก็บได้หลายวันค่ะ